เปรียบเทียบสถิติก่อนชกศึกมวยไทยเจ็ดสีครับวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณชอบใครคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับคู่แรกบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มต่อยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์กับเพชรเจ็ดสีลูกหมูสี่ครับฟอร์มหลังของเพชรเจ็ดสีครับก็ถือว่าดุเลยแกชนะน็อกยกสี่ทัพทีมแดงสพงอมรชนะน็อกยกสองก้องเกียรติเพชรนะครับแล้วก็มีแพ้น็อกให้กับโปเกมอนสิทธินายกอนงครับส่วนทางบุเรงนองครับบุเรงนองมีชนะสิงห์ทองน้อยแสงทองขาแก๊สมีแพ้ไผ่สีทองเกียรติโสพลแล้วก็ชนะน็อกไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์กับไฟล่าสุดแกต่อยไว้วันที่ สิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับส่วนทางเพชรเจ็ดสีเองก็มีต่อยไว้วันที่ สิบเจ็ด มีนาเหมือนกันนะครับเพิ่งต่อยมาก็ถือว่าฟอร์มสดกันทั้งคู่ครับส่วนสูงเนี่ยเพชรเจ็ดสีก็ถือว่าเสียเปรียบในเรื่องของช่วงชกแล้วครับบุเรงนองสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเพชรเจ็ดสีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองบุเรงนองอายุ ยี่สิบ เพชรเจ็ดสีอายุ สิบหกย่าง สิบเจ็ด ปีนะครับภูมิลำเนาเดิมก็กาฬสินธุ์เจอกับสุรินทร์ครับบุเรงนองคนกาฬสินธุ์เพชรเจ็ดสีเนี่ยจังหวัดสุรินทร์ครับบุเรงนองเนี่ยวงนอกได้วงในนี่ถือว่าดีเลยนะครับมวยขวาวงในไล่แขนสู้เข่าได้ครับวันนี้ผมมองว่าถ้าไม่โดนทุบโดนหนักถึงน็อกเนี่ยเอาตัวรอดได้นะด้วยความที่เป็นเจ้าบ้านด้วยครับแต่ว่าถ้าใครที่ชอบต้นๆแบบบุกบู๊สู้ตีนะครับเดินแรกเดินลุยอาวุธหนักแรงก็ลุ้นได้เหมือนกันสำหรับเพชรเจ็ดสีนะตัวนี้ถือว่าออกอาวุธได้น่ากลัวเลยแต่ถ้าบุเรงนองเอาตัวรอดได้นะครับยืนระยะห่างๆไว้หรือว่าวงในเลือกที่จะไปปั้มตีจับคอตีได้หมดนะครับผมดูว่ายังได้เปรียบอยู่แล้วก็สำคัญในเรื่องของหน้าเสือเจ้าบ้านด้วยครับคู่นี้ผมยังชอบบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มอยู่นะครับคิดว่าหลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงเอาตัวรอดได้ครับคู่ต่อมาฟิลเจอกับหนึ่งสยามครับฟิลพรัญชัยแหละครับหรือว่าฟิลพาเบกคอมเพล็กครับเจอกับทางหนึ่งสยามสอเดชพันธ์คู่นี้ต่อยกันหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับฟิลก็ส่วนสูงเสียเปรียบชัดเจนครับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้าประมาณนี้นะครับส่วนหนึ่งสยามก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบฟิลอายุสิบเจ็ดหนึ่งสยามอายุสิบเจ็ดนะครับสุราษฎร์เจอกับตรังครับบ้านเกิดสามไฟหลังของฟิลนะครับดูในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของฟิลแล้วกันนะครับฟิลก็มีชนะน็อกโนบิตะสิทธิ์บอลสกลแล้วก็ชนะน็อกนำขบวนชอเกตมีนาครับยกที่สี่ทั้งหมดเลยไฟล่าสุดต่อยไว้ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดส่วนหนึ่งสยามสามฟอร์มหลังก็แพ้สองชนะหนึ่งนะครับล่าสุดแกชนะน็อกซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลเหมือนกันนะครับมวยคู่นี้ถือว่าถูกคู่เลยนะครับฟิลฝีมือดีอาวุธหนักครับหลักเหลี่ยมชั้นเชิงพรัญชัยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับถือว่ามาดีเลยในไฟล่าสุดเจอกับทางหนึ่งสยามที่มองว่าเป็นมวยที่อาวุธมั่นคงใช้ได้นะครับในช่วงหลังค่ายมวยสอเดชพันธ์ถือว่าทำมาดีเลยนะครับวงในปล้ำตีนะครับวงนอกก็มีแข้งซ้ายทรงก็จะคล้ายๆกับคู่ที่แล้วเลยนะครับทรงคล้ายๆกับคู่แรกเลยลุ้นฟิลนับน็อกหรือว่าจะลุ้นเกมยาวๆไปที่หนึ่งสยามนะครับเท่านั้นเลยผมชอบเหมือนเดิมผมชอบจังหวะเบียดๆสักยกสี่นะครับมวยช่องเจ็ดเนาะก็ต้องเน้นไปที่ประมาณยกสี่อะไรเงี้ยออกอาวุธสวยงามน่าจะดูดีคนที่ทุบถ้าไม่ทุบหนักจริงไล่แรงจริงนะครับผมดูว่าเสียเปรียบแล้วก็ถ้าฟิลนะครับนวดไม่ดีจริงนะครับหนึ่งสยามไม่ยุบในช่วงต้นๆเนี่ยไปปลายผมว่าเจอหนึ่งสยามแน่นะครับจังหวะวงในไล่แขนเสียบเข่าดูดีนะครับแล้วก็สำคัญนะครับชอบความได้เปรียบของช่วงชกด้วยครับอยู่ที่หนึ่งสยามครับก็ฟิลยังเข้าไม่ถึงนะครับเข้ามาก็เจอกอดคอตีเข่าครับก็ต้องมามั่ววงในกันหน่อยครับคู่ที่สามรองคู่เอกหนึ่งร้อย ร้อยสิบสาม ปอนด์นะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเจอกับเดชพิชัยนาวีอันดามันครับคู่นี้ผมบอกชอบก่อนเลยนะผมชอบไปที่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับถามว่าทำไมครับก็ต่อยตอนเช้าด้วยนะครับสำคัญว่าเป็นเจ้าบ้านอีกต่างหากแต่ถ้าหากย้ายเวทีแล้วไปต่อยกลางคืนนะถ้าไปต่อยในศึกพลังใหม่ผมว่าก็เสร็จเดชพิชัยเหมือนกันนะคู่นี้มันมันสูสีนะครับในเกมที่ใครมองว่าจังหวะยาวๆนะครับจังหวะดักสาดแข้งแต่จังหวะบุกบู๊เดชพิชัยดีกว่าท่าทรหดอดทนต่างๆนานามาแข็งเลยนะครับเป็นมวยรุ่นพี่ด้วยนะครับเดชพิชัยอายุยี่สิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดยอดบัวงามสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอายุสิบเก้านะครับสงขลาเจอกับตรังนะครับยอดบัวงามสงขลาเดชพิชัยก็นักชกจากตรังสามไฟหลังของเดชพิชัยมีชนะน็อกราชันสอสมนึกชนะเพชรพนมสอสละชีพมีแพ้เพชรพนมสอสละชีพนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยของทางยอดบัวงามแกแพ้ธีรพงษ์ไกรศิรภพ boxing ยิมก่อนนั้นก็มีชนะสิงห์เพชรบอรุ่งโรจน์นะครับนี้ผมเอาฟอร์มปีหกเจ็ดของเจ้ายอดบัวงามก็พอนะครับถามว่าเดชพิชัยเคยชกกลางวันไหมก็เคยอยู่นะครับเดชพิชัยชกช่องสามประมาณนี้สำคัญคือเรื่องของเจ้าบ้านแค่นั้นเองครับผมชอบไปที่ยอดบัวงามครับจังหวะหลักเหลี่ยมวงในก็เบียดสู้ได้ครับถ้าร่างกายดีๆเนี่ยนะครับวัดกันที่ร่างกายเลยก็ได้นะครับถ้าร่างกายดีผมว่าน่าจะยันเดชพิชัยอยู่นะครับเดชพิชัยแกก็ได้เรื่อยๆนะนะครับยกสี่แรงฮึดแรงอึดอะไรแกมีหมดเลยถ้าใครชอบมวยแบบที่หัวใจอ่ะเอาตรงๆถ้าให้พูดตามใจก็ผมว่าหัวใจของเดชพิชัยดีกว่ายอดบัวงามอยู่แล้วแต่ว่าอาวุธของยอดบัวงามมันเหลื่อมเดชพิชัยอยู่นิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นวงในหรือวงนอกแล้วก็สำคัญหน้าเสือเจ้าบ้านครับผมมองว่ายอดบัวงามนะครับน่าจะได้เปรียบในไฟนี้ยังชอบยอดบัวงามอยู่นะครับส่วนคู่เอกนะครับเดโชปอวิรรักษ์จากทางเพชรวิชัยเดชเดโชนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วก็เสมอกันที่หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ผมก็งงว่าเอ้ยทำไมคู่นี้ต่อยน้ำหนักนี้หรือว่าเพชรวิชัยโอเคแล้วนะครับลดน้ำหนักมาร่างกายดีขึ้นหรือเปล่าเลยลดน้ำหนักลงมาตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าพูดจริงๆน้ำหนักเนี้ยก็ลดลงทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเดโชเองหรือว่าเพชรวิชัยนะครับเพราะว่าที่เขาต่อยกันย้ำว่าหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ในไฟล่าสุดแต่ไฟนี้ประกบมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ปอนด์ไฟล่าสุดของเพชรวิชัยเนี่ยแกต่อยไว้กับซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์แกแพ้คะแนนให้กับซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับมวยเจ็ดสีสิบสี่เมษายนที่ผ่านมาเองตอนที่ต่อยกับซูเปอร์เล็กอ่ะไฟล่าสุดของเพชรวิชัยต่อยหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วน้ำหนักแบบนี้มันประมาณสักสองโลได้เลยนะครับลดลงมาอีกจากเดิมสองโลเลยสำหรับเพชรวิชัยเดชเดโชนะครับส่วนเดโชเนี่ยถือว่าพอดีเลยเพราะว่าน้ำหนักล่าสุดของเดโชแกต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับแกชนะโฟกัสแอสสันป่าตองในชนิดที่ว่าก็ก็เบียดชนะมานะครับเพราะว่าผมเองมองโฟกัสชนะนะอันนี้คือผมเองนะถ้าใครที่ได้ดูคลิปสรุปผลมวยของเราผมมองว่าเดผมมองว่าเดโชแพ้ในไฟนี้แหละหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับก็ทั้งคู่เนี่ยจะเป็นแพ้มวยฝีมือทั้งคู่แต่พอคู่นี้มาเจอกันมันเป็นประเภทมวยเข่าในเหนียวหนึบเพชรวิชัยนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเดโชสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเพชรวิชัยอายุยี่สิบสองเดโชอายุยี่สิบครับสงขลานะครับเจอกับทางนครศรีธรรมราชครับเดโชนักชกจากสงขลาสามฟอร์มหลังแกชนะโฟกัสเสมอเพชรวิชัยแล้วก็ชนะโฟกัสครับถือว่าไม่ได้แพ้มวยฝีมือว่างั้นเถอะมีจังหวะบุกเบียดสู้ตีแรงฮึดดีนะครับพละกำลังดีหน้าเสือดีนี่คือความได้เปรียบของเดโชเลยสำคัญคือลูกฮึดของค่ายมวยสิงห์มาวินเนี่ยมัน มันดีนะครับใครที่ชอบจังหวะฮึดจังหวะเบียดสู้จังหวะเสียงเชียร์เดโชลุ้นได้แต่ถ้าใครชอบแบบให้โชว์ไปเลยนะครับก็ต้องไปอีกค่ายหนึ่งแหละครับฟอร์มหลังของทางเพชรวิชัยนะครับแกแพ้ซุปเปอร์เล็กจิตรเมืองนนท์เสมอเดโชไฟที่แกเสมอกันนะหลายคนก็มองเฮ้ยอาจจะเหลื่อมๆเพชรวิชัยหรือเปล่าหรือว่าบางคนก็มองไปที่เดโชเหมือนกันในเรื่องของความฮึดความเบียดตีฮะขุนเข่าวัวชนตามสไตล์แหละตามสไตล์ค่ายมวยสิงห์มาวินเขานะครับคู่นี้ผม ชอบเดโชนะครับผมมองว่าเดโชจะได้เปรียบในเวทีมวยไทยเจ็ดสีครับเดโชแพ้ไหมอ่ะแพ้โฟกัสก็ไม่แพ้ผมมองว่าแกมีภาษีพลังวิเศษนะครับผมชอบเดโชนะแต่ว่าพลังวิเศษในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของความฮึดนะครับแล้วก็บรรยากาศเสียงเชียร์แล้วยิ่งสำคัญว่าในถ้าเสียหนึ่งมาด้วยเนี่ยเสียหนึ่งมาถอดมงคลนะนักมวยโอ้โหกลัวแพ้มากๆเลยนักมวยจะแบบสู้ถวายหัวเลยนะครับถ้าแบบเป็นรองจริงๆก็จะเดินเบียดสุดๆเหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่มีในค่ายมวยยอดเยี่ยมแห่งปีก็คือค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับจังหวะที่ไม่ยอมแพ้จังหวะที่พอรู้ตัวแล้วนะครับแล้วก็จังหวะเบียดเบียดสำคัญเลยคู่ที่นี้ถ้าสูสีปุ๊บผมว่าเดโชได้กินแน่แต่ว่าถ้าไม่สูสีก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอแค่ต่อยสูสีสูสีไว้เดโชน่าจะได้เปรียบในเรื่องของพลังฮึดนะครับจังหวะเดินเบียดเดินบุกนะครับพลังใจสู้กรรมการชอบแบบนี้ครับ